อีกเรื่องหนึ่งครับอันนี้ก็ต้องให้กำลังใจ
อืม
เพิ่มเติมจริงๆนะครับเพราะว่าเราลุ้นกันมาเป็นปีเหมือนกันกรณี5คนไทยครับที่ได้รับการปล่อยตัวหลังจากที่ถูกจับไปเป็นตัวประกันที่ฮามาสนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเดินทางไปพร้อมกับคณะนะครับเพื่อที่จะไปเยี่ยมให้กำลังใจแล้วก็ดูแลในเรื่องของการพากลับมาที่ประเทศไทยด้วย
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดมีการเปิดใจนะ
อา
ทั้ง5คนเลย
อืม
คือโอ้โหจริงๆบางคนเนี่ยไปทำงานก่อนหน้าแล้วก็เจอปัญหาถูกจับเป็นตัวประกันตอนช่วงที่เป็นตัวประกันเนี่ยก็เป็นปีเลยนะ
อืม อาปีกับ4เดือน
แล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยจะยังไงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นห่วงกันทั้งเรื่องของสุขภาพ
ค่ะ
เรื่องของสภาพจิตใจใช่ไหมครับแล้วหลังจากนี้ไปเนี่ยจะกลับไปอยู่เมืองไทยทำอะไรกันต่อ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวรอดูกันเนี่ยนะครับหนึ่งในคนที่ออกมาเปิดเผยนะครับกับนักข่าวของเราแล้วก็บอกว่าโอ้โหหลังจากที่ได้ออกมาเนี่ยก็คือเหมือนกับได้ชีวิตใหม่เลย
อืม
คนนั้นก็คือคุณพงศักดิ์แทนนาครับ คนนี้ก็เป็นตัวประกันที่ถูกจับกุมตัวไปเขาบอกว่ารู้สึกดีใจมากที่วันนี้ได้มานั่งอยู่ตรงนี้สุขภาพโดยรวมตอนนี้ถือว่าดีนะครับบ้านเขาเนี่ยบ้านเกิดอยู่ที่บุรีรัมย์ได้พูดคุยกับที่บ้านที่บ้านก็ดีใจดีใจมากเลยที่เขาปลอดภัยออกมาแล้วก็ทานอาหารได้ปกติได้กินอาหารไทยมื้อแรกนี่อร่อยมาก
อืม
เล่าให้ฟังด้วยว่ากินอะไรไป
ก็อยากรู้เลย
กินไก่กินส้มตำกินซูชิ
ค่ะ
เนี่ยนะครับขณะเดียวกันบอกด้วยว่ามีความหวังเหมือนกันนะสักวันหนึ่งจะมีคนเข้ามาช่วย ให้ออกมาได้แบบปลอดภัยในช่วงตอนที่เขา ถูกจับกุมตัวอยู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วตลอดเวลาเนี่ยตัวเองเขาบอกว่าโอ้โหคิดถึงแต่หน้าครอบครัวคิดถึงแต่หน้าลูกนะครับกำลังใจเดียวที่มีก็คือลูกสาว
อืม ค่ะ
คือก่อนหน้านี้คุณพงศักดิ์ไปทำงานที่ อิสราเอล
อืม
ลูกสาวเนี่ย7 ปี
อืม
ทำงานมาเนี่ยนะครับ ก็7 ปีพอๆกัน
โอ้โฮ
บวกกับอีก1 ปีที่ถูกจับกุมตัวไป
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ต่างประเทศมาเนี่ยลูกสาวตอนนี้15แล้วอะ
เป็นสาวแล้วอะ
ไม่ได้เจอหน้าและนั่นคือกำลังใจเดียวที่มีนะครับ
ก็รู้สึกดีมากเลยครับ ดีใจครับที่ได้ออกมานั่งอยู่ตรงนี้ครับผม
ก็สุขภาพเป็นไงคะ
ก็รวมๆก็โอเคครับก็ดีครับครับที่บ้านก็เขาก็ดีใจครับ <laughs> ที่ได้ออกมาอย่างปลอดภัยครับผม
ตอนนี้คือได้ทานอาหารอะไรได้ยังคะ
ก็ปกติครับ
ได้กินอาหารไทยมื้อแรก
ใช่ครับเพราะว่าอร่อยมาก <laughs> คิดถึงมาก
ได้กินอะไรไปคะ
<laughs> เมื่อคืนนี้ก็จะเป็นพวกไก่ส้มตำลาบซูชิอะไรแบบนี้ครับ
แล้วอยู่ที่นู่นนะคะเรากินอาหารการกินเป็นไงคะ
ก็เป็นอาหารบ้านเขานะเป็นพวกแป้งพวกไก่ชีส พวกไก่ ถั่วพวกอะไรนะที่เขากินกันนะครับ ก็ถามว่าอิ่มไหมก็พออยู่ได้นะครับ เหมือนแบบเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ครับเหมือนได้ชีวิตใหม่ครับ
อีกคนที่นักข่าวได้คุยนะครับก็คือคุณบรรณวัฒน์แซ่เท้านะครับก็บอกว่ารู้สึกดีใจมากเช่นเดียวกันนะครับเล่าให้ฟังบอกว่าตอนช่วงที่ตกเป็นตัวประกันก็ไม่ได้อยู่ดีแต่สุขภาพก็ไม่ได้แย่
ค่ะ ค่ะ
พอกินได้และแน่นอนอยากกลับบ้านนะครับ เล่าให้ฟังบอกว่าอยู่ด้วยกัน3คนพอได้มีการพูดคุยก็คือกลุ่มคนไทย3คนที่อยู่ด้วยกันก็คือทำได้แต่ให้กำลังใจกันนะครับ
อืม
ช่วยให้กำลังใจซึ่งกันและกันบอกว่าสักวันหนึ่งได้กลับบ้านแน่นอนครับ
เป็นไงคะเป็นไงคะ
ครับผม ทุกอย่างไม่ พูดถึงว่าที่โน่นก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เหมือนกันแต่ สุขภาพก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ครับดีเหมือนกัน กินปกติ
ได้ออกมาแบบนี้แล้วก็ในใจเรา
เออ โล่งขึ้นเยอะมากเลยครับว่าสบายใจขึ้นเยอะอยู่ที่โน่นนี่ยังไม่รู้ว่า จะได้กลับมาบ้านจริงไหม เมื่อไหร่ที่เขาลงมาเขาจะทำอะไรเราหรือเปล่า แต่เขาก็ไม่ทำบางทีเขาก็ ปลอบใจเราว่าเออไม่ต้องห่วงเขาไม่ทำอะไรเรา เราเป็นคนไทย
เราคุยครบทั้ง5ท่านเลยนะอีกคนนึงครับคุณวัชระศรีอ้วนครับก็บอกว่าดีใจได้ออกมาตลอดระยะเวลาก็มีความหวังว่ายังไงก็ต้องได้ออก
ค่ะ อืม
คิดว่าทุกคนก็ต้องมาช่วยนะครับอยากออกมาหาพ่อแม่อยากกลับไปเจอหน้าลูกสาวไปเจอหน้าครอบครัวซึ่งตัวประกันทั้ง5คนก็ยอมรับว่าตลอดเวลาที่ถูกคุมตัวเนี่ยพยายามดูแลตัวเองทานอาหารที่ถูกจัดมาให้ก็เลยทำให้ไม่ซูบผอมแล้วก็ดีใจที่ได้ทานอาหารไทยหวังว่ากลับมาที่ไทยเนี่ยก็จะไปทานอาหารแบบพร้อมหน้าพร้อมตานะครับส่วนคุณสุรศักดิ์ลำเนาครับเขาบอกว่าดีใจมากที่ได้โทรศัพท์พูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
รอวันนี้มานานนะครับพยายามนอนไม่คิดอะไรมากตนเองไม่มีภรรยาไม่มีลูกซึ่งเขาก็บอกว่าอันนี้อาจจะเป็นแบบข้อดีอย่างหนึ่ง
อืม
ห่วงก็แค่แต่พ่อแม่
ค่ะ
ส่วนคนสุดท้ายครับคุณเสถียรสุวรรณคำครับก็บอกว่าดีใจเหมือนกันที่จะได้กลับประเทศไทยนะครับตลอดกว่า1ปีเป็นช่วงระยะเวลาที่ยากลำบากมีเวลาที่ท้อบ้างแต่ก็คุยกันคิดว่าวันหนึ่งต้องได้ออกมานะครับคนนี้บอกว่าถ้า ออกมาแล้วเนี่ยอยากจะทำอะไรอยากจะกินอะไรมากที่สุดตอนนี้
ค่ะ
คุณเสถียรบอกว่าน่าจะเป็นพวกลาบ
อืม
ต้มแซ่บซอยจุอะไรแบบนี้โอ้โหนี่ก็ยังแบบว่ากำลังใจดีนะ
ก็ต้องรอเดินทางมาถึงประเทศไทยก็ได้กินอย่างแน่นอนนะคะซอยจุและอย่างภาพที่เราเห็นไปนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศก็เดินทางไปรับด้วยตัวเองเลยนะคะที่ประเทศอิสราเอลและท่านก็ยกย่องนะคะว่าทั้ง5คนเป็นเกษตรกรที่มีคุณค่านะคะ
ครับ